สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับรู้ก่อนใครนะครับ กับชุดของ s-spศูนย์สาม เนอะ Legend World นะครับ กับดาบราชันมารจุติครับ เลวาทินรีบีครับ กับความสามารถที่เรียกว่าปิดจุดอ่อนของอันเดิมได้เลยนะ ใช้เป็น buddy ได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่เป็น buddy zone เนี่ย เราสามารถที่จะติด item กี่ใบก็ได้เนอะอ่าแล้วก็หากเราไม่มี monster อยู่ในสนามครับ สามารถติดได้แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเนอะก็ไม่จำเป็นไม่ไม่กลัวเนอะไม่กลัวที่ว่าจะถูกยกหรือว่าพังสนามอีกต่อไปนะ เพราะว่าความสามารถเกิดใน buddy zone ไปแล้วนะครับ ใน turn เรานะครับเป็นเอาเป็น overkill ครับทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับนำเจ็ดใบบนสุดจากกองลง drop zone นะครับแล้วก็ติด item วีรบุรุษกี่ใบก็ได้จาก drop zone นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น เจ็ด ใบนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะติดได้หมดเลยนะมี double attack แล้วก็มี penetrate ด้วยนะครับ ในชุดนี้นะครับก็อยู่ในชุดของ s-spศูนย์สาม เนอะแอดมินลงแบบแยกใบเนอะแบบหรูแบบแยกใบแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อแบบกล่องเนอะก็อยู่ในแบบแยกใบปกตินะครับ ก็สามารถที่จะไปกดใน description ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแอดมินลงไว้แล้วเนอะสินค้าจะออกวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ถ้าซื้อแบบกล่อง หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับกับสายวีเดอร์ซาฮาและพูดนะครับ กับซิลลีบีนะครับ จ่าย gauge หนึ่งหา item ที่เป็นวีเดอร์ซาฮาหรือว่าพูดจากกองได้ใบหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ตีครับทิ้งบนสุดของกองของเราหนึ่งใบครับ ถ้าใบที่ทิ้งเนี่ยเป็นเช็คเนอะเช็คดูว่าเป็นวีเดอร์ซาฮาหรือพูดหรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็ได้การ์ดนั้นขึ้นมือด้วยนะครับ แล้วยิง life คู่แข่งหนึ่งหน่วยด้วยนะ ต่อไปครับกับไฮเบดโจ๊กเกอร์รีบีครับ กับความสามารถมีจ่ายมี Double Attack เลยนะ เป็นไซส์ศูนย์ที่มี Double Attack นะครับ Power หกพัน นะครับ จ่าย สาม gauge ในการ call ลงเนื้อจ่ายขอแพงอยู่นะ แล้วเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือครับ สามารถเลือก monster ที่มีคำว่าโจ๊กเกอร์ครับ ในชื่อการ์ดของเราจาก drop ไม่เกิน สาม ใบครับ จ่าย หนึ่ง gauge แล้ว call การ์ดนั้นลงช่องที่แตกต่างกัน โดยไม่ต้องจ่ายคอคอร์ด้วยเนะก็มีโจ๊กเกอร์อยู่หลายใบ จริงๆก็ตัวเองก็ได้นะ ก็ทิ้งแล้วก็หยิบตัวเองอย่างเดียว แต่ก็ตัวอื่นถ้าอยากหยิบมาก็มีแถมด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็หากเราหรือคู่แข่งไม่มีการ์ดในมือครับ monster ทุกใบกันทำลายแล้วก็ critical บวกสองเนะแล้วก็ความสามารถของการ์ดนี้ไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเล่นกับสายของแลกนันล็อกกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ critical ก็เป็น สี่ขีนะแล้วก็โดดมาขุดจาก drop ดาบอมตะดูแลนดอลรีบีครับ อ่าไม่สามารถใช้เป็น buddy ได้ครับ จ่าย gauge หนึ่งครับวีรบุรุษทุกใบกันทำลายกันกลับขึ้นมือกันยกเลิกความสามารถนะครับ แล้วก็มีวีรบุรุษผู้ไม่ย่อท้อครับใน turn ของเราทิ้งการ์ดในมือ หนึ่งใบครับ ถ้าทิ้ง stand วีรบุรุษทุกใบในสนามเรานะครับ ก็เอามาตีใหม่ได้อีกรอบเนอะแล้วก็มี equipment change เนอะ equipment change คืออะไรนะครับ equipment change ก็คือเมื่อเราสวมใส่ buddy สวมใส่ใบนี้ สามารถนำ item หนึ่งใบในสนามเราขึ้นมือได้นะครับ ใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง turn เท่านั้นนะ ไม่ใช่ก็คือสวมใส่ต้องเป็นสวมใส่แบบแบบจากปกติเท่านั้นนะเออไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นการสวมใส่แบบเคาน์เตอร์ใน turn คู่แข่งนะครับ ถ้าจะมีเคาน์เตอร์ก็ต้องเป็น text counter นะ แต่นี้ตัวนี้ทำไม่ได้นะอ่าส่วนมากก็คือใส่ใน main phase แล้วก็หยิบใบที่สวมเนี่ยขึ้นมือได้นะก็เป็นการไม่ต้องทับ item กันนะในสองการสมัยแรกนะแต่อันนี้ก็คือมันติดปีติดหลายอันแล้วนะมีติดหลายอันแล้วก็บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถนี้ก็ได้นะแต่ก็ถ้าใช้ขึ้นมานะมันก็ดีเหมือนกันนะบางใบมีความสามารถเมื่อติด item นะก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มี Double Attack มี Penetrate นะครับ ติดใช้เป็น buddy ได้นะแต่แต่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะอันนี้เราใช้กับดูเรนดาไม่เราใช้กับเลวาทินนะครับ ต่อไปกับเทพดาราอาสเตรออสลีบีครับกับสายของดาดวงดาวโอลิมปัสนะครับ จ่าย gauge หนึ่งครับได้ soul หนึ่งครับดวงดาวในช่องซ้ายและขวากันถูกทำลายกันกลับขึ้นมือครับ และเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของทั้งสองฝ่ายครับ หากเรามีดวงดาวบนช่องซ้ายและขวานะครับ ดวงดาวเซตและและเซตด้วยนะซ้ายขวาและเซตอยู่ได้ life หนึ่งหน่วยและจั่วหนึ่งใบ จากนั้นดวงดาวทุกใบได้รับ power หมื่นหนึ่งครับ defense หมื่นหนึ่งแล้วก็ triple attack ด้วยนะก็แจกแจก defense นะแจก defense กันกันถูกทำลายอยู่แล้วนะจาก defense อีก ก็กันให้ตัวกลางได้นะครับ ก็มี triple attack ด้วยนะครับ ตีได้ สาม รอบนะแต่ไม่ได้บวกขีอะไรนะครับ ได้ life เพิ่ม หนึ่ง ด้วยจั่วหนึ่งใบนะเรียกว่าแข็งแกร่งนะแข็งแกร่ง ราชันปฏิพีเจ็ดเขาเขาดอนรีบีครับ เป็นออมนิลอร์ดครับ ผู้กลับมายามสนธยาครับ เมื่อเริ่มต้น main phase ทั้งสองฝ่ายครับ หากการ์ดนี้อยู่ใน drop zone เราครับ จ่าย life หนึ่งหน่วย ถ้าจ่ายด้วยเนี่ยได้จั่วหนึ่งใบแล้วก็ call จาก drop ของการ์ดนี้ด้วยนะ จากเดิมที่ call ได้จาก drop อย่างเดียวนะอันนี้ก็ได้จั่วเพิ่มขึ้นนะครับ หาก monster หรือ item บนสนามเราออกจากสนามด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับ สามารถนำการ์ดนี้ลง drop ถ้าทำการ์ดนั้นจะยังคงอยู่ในสนามได้ด้วยนะ ก็เรียกว่าเอามากันตายได้นะครับ อันนี้ใช้ได้ทุกทุก deck เลยนะ โอเคนะครับ กับสายของนี้มีก็มีออมนิลอร์ดนะเออดาบสายดาบสายออมนิลอร์ดเนะจริง ๆ อันเนี้ยเอาไปใช้กับหลาย deck ได้เลยนะใช้กับมิสเลีย สองหมื่น ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้แอปปิโนปอก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย